เคลื่อนไหวอัปเดตอาการมาฝากแฟนๆ เกิดเหตุกระจกตาถลอกและเยื่อตาอักเสบรุนแรง แฟนๆ แห่ส่งกำลังใจกันรัวๆ รวมถึงเพื่อนพ้องคนบันเทิง ซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็ออกมาแจ้งข่าว ยกเลิกงานขึ้นคอนเสิร์ตเจ็ดสีออนทัวร์กะทันหันเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับนางเอกสาวมากฝีมือฮาน่า ฮานาลีวิท ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตอาการให้แฟนๆ ได้อุ่นใจ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการลงรูปภาพสวยสวมเสื้อสีฟ้าและระบุแคปชั่นแจ้งข่าวว่า ขอขอบคุณความห่วงใยและกำลังใจจากทุกๆคนที่ส่งมานะคะ ตอนนี้ตาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ กระจกตามีแผลนิดหน่อย ใกล้หายแล้ว การมองเห็นเริ่มชัดขึ้นด้วย พร้อมใส่อิโมจิยิ้ม เรียกได้ว่าค่ะเห็นเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวแจ้งข่าว อาการดวงตาให้แฟนๆ ได้โล่งใจ แห่ร่วมยินดีและส่งกำลังใจ ให้เจ้าตัวรีบหายวันหายคืนกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ